เรื่องอยู่หม่องเก่าหั้นแหละ อยู่บ้านอยู่อำเภอคำม่วงหั้นแหละ ที่นอกเมืองหม่องหั้นแหละ มีเรื่องเห็นเรื่องประหลาดอีก เห็นเรื่องแปลกประหลาดอีก ก็เลยมาเล่าอีก มื้อหนึ่งทำสมาธิอยู่กลางเว็น บ่แม่นทำสมาธิเว้ย กำลังเฮ็ดกับข้าว กำลังเฮ็ดกับข้าวแล้วมีความรู้สึกว่าคือจั่งมีคนมา แต่หาเหลียวหาบ่เห็น ก็เลยทำสมาธิเบิ่งว่า เอ๊ะ มันผู้ใดมา รู้สึกว่ามีคนมาแถวนี้ แต่บ่มีไผ ยามมื้อแลงเด้ ใกล้สิมืด เฮ็ดกับข้าวในกระท่อม ทีนี้ก็เลย พอดีทำสมาธิเบิ่ง ก็เลยเห็นผู้ชายผู้หนึ่ง คนร่างใหญ่ คนร่างใหญ่ บ่สูงบ่ต่ำปานใด แต่เป็นคนร่างใหญ่ บ่แม่นคนเตี้ย คนสูงจักหน่อย แต่ก็บ่สูงหลายนะ ก็เลยเป็นคนที่มีความสูงเลย 160 ขึ้นไปอยู่ประมาณจัก 165 หรือ 170 ประมาณนี้แหละคนน่ะ แต่คนร่างใหญ่ โตใหญ่ บ่าไหล่ใหญ่ กว้างใหญ่ มีลาย มีการสักลายนำแขน นำแขนนี่มีการสักลาย นำแขนนำคอมีการสักลาย ทีนี้บัดนี้ หนวดเครารุงรัง มาหา หน้าตาคือโจรนี่ล่ะ หน้าตาเขานะคือโจรนี่ เพราะว่าหน้าตาเขาเป็นตาย้านนะ หน้าตาเขาฮ้ายๆ นะ เฮาเลยถาม เจ้าเป็นไผ เจ้าคือมาหา เจ้าคือมาหาข้อย เจ้าเป็นไผ เฮาก็ว่าจั่งซี้นะ ข้อยเป็นโจร เป็นนักเลงอยู่แถวนี้แหละ แต่บัดเนี่ย ข้อยถูกฆ่าตายอยู่ทางพู้น เขาเจ้าก็ซี้ไปทางทิศใต้ของกระท่อมเฮานะ ซี้ไปทางทิศใต้ เจ้าเป็นหยังคือถูกฆ่าตาย เฮาว่า เขาเจ้าหาเรื่องว่าข้อยเป็นนักเลงไปหาลักซกจกห่อเขา ไปหาปล้นหาจี้เขา เขาเลยมาฆ่า แล้วเจ้าได้เฮ็ดอีหลีบ่ เขาก็เลยบ่ปาก บาดนี้ก็เลยถามว่า แล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นโดนปานใด โดนแล้ว ว่าซั่น เกิดแต่โดนละ แต่ข้อยบ่ได้ไปเกิดไปขานจักเทื่อ ข้อยยังติดอยู่หม่องนี้อยู่ แล้วเจ้าตายแบบใดบาดนี้ ตายเขาฆ่า เขาแทงตาย แล้วก็เขาเอาเฟืองมาเผา มาเผา มาเผาเพื่อทำลายหลักฐาน แต่ก็เผาบ่ไหม้ดอก แต่ก็เผาอยู่ แต่ก็เผา แต่ก็เผาอยู่ เบิดเฟืองกองใหญ่พู้นแหละ เพิ่นว่า เฮาก็ว่า เจ้าตายมาแต่โดนละบ่ ตายมาแต่โดนแล้ว เจ้าอย่าเฮ็ดให้ข้อยย้านเด้อ เจ้าอยากไปอยากมาแถวนี้ก็ได้ เจ้าอยากมาอยู่ที่ อยากมาเล่นมากินอยู่ในที่ของข้อยก็ได้ แต่เจ้าอย่ามาเฮ็ด อย่ามาสร้างความเดือดร้อน อย่ามาเฮ็ดให้ย้าน เขาว่าจั่งซี้ ข้อยบ่ว่าหยังดอก เจ้าเที่ยวไปเที่ยวมาก็ได้ แล้วก็เวลาที่มีงานมีหยังเกิดขึ้นในสถานที่นี้ เจ้าอยากมาเล่นมาเที่ยวมากินนำเขา เจ้าก็มาได้ หั้นละ ข้อยมาแจ้งให้เจ้าฟังซื่อๆ เขาว่าจั่งซี้ ว่าข้อยอยู่แถวนี้ ข้อยก็เที่ยวไปเที่ยวมาแถวนี้แหละ ข้อยเห็นเจ้ามาอยู่นี่ ข้อยก็เลยมาเล่นนำ เขาว่าจั่งซี้ล่ะ ผีตนนั้นเป็นนักเลง เขาว่าเขาเป็นนักเลงเก่า เขาว่า นักเลงนี่ตายบ่ดีเด้ เขาว่าจั่งซี้ล่ะ แม่นเฮาบ่ได้เฮ็ดผิดก็อย่า เพราะเขาก็สิหาว่าเฮาเฮ็ดผิด เพราะว่าประวัติของเฮาน่ะ เป็นประวัติที่บ่ดี เฮาเฮ็ดผิดหรือบ่เฮ็ดผิด เฮาก็ผิด เขาว่าจั่งซี้ ตายแล้วก็บ่ได้ไปไส คาอยู่หั้น ติดอยู่หั้น เพราะว่าบ่จักทางไป เกิดได้ใหญ่มาบ่เคยทำบุญทำทาน บ่เคยรู้จักบาปจักบุญคุณโทษ บ่เคยรู้จักสวรรค์ บ่เคยรู้จักนรก ได้ยินแต่เขาเจ้าว่า บาดนี้การติดอยู่หม่องเนี่ย ก็ส่ำกันกับตกนรก เพราะว่าไปไสก็บ่ได้ ฮ้อนฮน แล้วก็เดือดร้อนฮ้อนฮน เป็นผีเร่ร่อนอยู่แถวนี้ ก็เลยมาเล่าสู่เจ้าฟัง เฮาก็เลยเอาบุญให้เขาเจ้า แล้วก็ขออุทิศบุญ ขออุทิศบุญที่ข้าพเจ้าเคยเฮ็ดมาเนี่ย อุทิศให้ผีที่อยู่แถวนี้จั่งซี้ เฮาก็อุทิศบุญให้เขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าก็มาให้เห็นเทื่อเดียว แล้วเขาเจ้าก็บ่มาอีก คือมาอีกอยู่ แต่เขาเจ้าบ่ให้เฮาเห็นอีกจั่งซี้นะ เพราะว่าเฮาอนุญาตว่าไผอยากมาเที่ยวมาเล่นในที่ของเฮาก็มาเลย นี่คือผีนักเลงที่ถูกฆ่าตายอยู่แถวนั้น เขาเจ้ามารายงานโตให้เฮารู้จักแหม ทีนี้บัดนี้ เฮาก็เลยถามสามี ตื่นมา พอดีสามีมา เฮาก็เลยเว้าให้สามีฟัง คนลักษณะแบบนี้ละ แล้วก็มาเว้าว่าเขาตาย ถูกฆ่าตายอยู่ฝั่งทางพู้น พู้น เฮาก็ซี้ไปทางทิศใต้เนาะ ไกลจากเฮือนเฮาอยู่จั่งซี้นะ สามีก็เลยบอกว่า แม่นอีหลี เมื่อหลายสิบปีก่อนพู้น เมื่อหลายสิบปีก่อนพู้น ตอนเฮาเป็นเด็กน้อยอยู่น่ะ ได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่ว่ามีการฆ่าคนตายอยู่แถวนั้น แล้วเอาเฟืองเผา เขาเจ้าว่าจั่งซี้ สามีว่าจั่งซี้ล่ะ เขาเจ้ามาหา เขาเจ้ามาหาอยู่เนาะ สามีว่า สามีก็เลยเว้าประวัติให้เขาฟัง แต่เฮาก็สิบ่เว้าเรื่องประวัติของเขา เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บ่ดี ก็ให้ฮู้แต่ว่าเขาเป็นผีนักเลง แล้วก็ถูกฆ่าตายหั้นล่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริง เพราะว่าญาติพี่น้องเขาเจ้าสิฮู้จักกันนะว่าเฮาหมายถึงไผนะ เพราะว่าสามีเว้ารายละเอียดให้ฟังนี่ เฮาก็ให้เฮาฮู้ว่า เออ คนนี้เป็นไผ เป็นจั่งใด จั่งซี้นะ อยู่ไสจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็รู้จักเบิดนะ ก็เลยบ่เว้า เพราะว่าเห็น เฮาไปอยู่หั้น เฮาบ่เคยเห็นเขาเจ้า แล้วก็บ่รู้เรื่องเขาเจ้านะ แต่ว่าเขาเจ้าตายมาหลายสิบปีแล้ว เขาเจ้ามาปรากฏตัวให้เห็นหั้นล่ะ ส่ำนี้ล่ะ เว้าสู่ฟัง ฝากกดติดตามแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ฮักกันแพงกัน สิได้อยู่นำกันไปโดนๆ ส่ำนี้ล่ะ